มาอยู่ใน JNFT เนี้ยจะเอาอะไรมามิ้น เข้าใจศัพท์คำว่ามิ้นยัง
อ๋อไอ้นี่เลย ผมทำเสา เป็นเสาไฟฟ้ารูปกินรี
ฮะ
เออ ตอนนี้มันฮิตมาก
นั่นมันสมุทรปราการแล้ว
เพราะว่ามันได้ราคาดีเว้ย
จริงเหรอ
มันได้ราคาดี
เออ ต้นละ 90,000 กว่าบาทเลยนะ
เออ ต้นหาอะไรของมึงตั้งโอ้โหเป็นแสนเลยแล้วทำกันเป็นร้อยๆต้นเลยมึง
เออ เป็นพันๆต้น
ผมว่าแม่งมันราคาดีมากเลยอ่ะแล้วมีเกือบทุกจังหวัดบิดนิดนึงเองเป็นปลาเสียบมันเป็นปลาช่อนย่างมั่งอะไร โอ๊ยเต็มไปหมดเลย
อันนี้จริงก็พี่
ก็เลยจะทำเสา
ผมแค่เอาเสาเนี่ยแม่งมามิ้นเลยมึง
<laughs> อันนี้เสียดสีนะครับเสียดสีเอาเรื่องจริงแล้วกันเรื่องจริงเนี่ยต้องเป็นงานลายเซ็นอุดมแต้พานิชอ่ะ
คือมันทุเรศ มันทุเรศไหมเนี่ยที่ไปมีเสาตรงทางที่มันไม่มีทางเดินอ่ะคุณไป
หญ้าขึ้นเต็มอ่ะ
มึงเอาไปส่องกบแล้วกองส่องกบกันแบบ3 เมตร3 เมตร3 เมตรมีอีกเสา3 เมตรมีอีกเสา ชาวบ้านก็มีไฟฉายไฟ
<laughs> ขอบคุณมากที่เล่นเดี่ยว13ให้ดูก่อน สนุกจัง